มีใครกำลังจะไปสอบ มีใครกำลังจะไปสอบ DELF เอ หนึ่ง บ้างคะ ก่อนหน้านี้พี่ตี๋ได้ทำคลิปแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการไปสอบ บี สอง นะคะ แล้วก็มีคนที่กำลังเรียนภาษาฝรั่งเศส ก็ถามพี่ตี๋มานะคะว่า ข้อสอบ เอ หนึ่ง เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ พี่ตี๋ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เอ หนึ่ง เป็นยังไง คือในการสอบ เอ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการสอบวัดระดับภาษาฝรั่งเศส ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าโดยทั่วไปเนี่ยในการสอบ DELF ก็จะมีอยู่ สี่ สี่ หมวด หรือ สี่ ทักษะที่เราจะต้องทำการสอบ ก็คือ หนึ่ง การทดสอบด้านทำความเข้าใจในเรื่องของการฟังนะคะ ที่เราเรียกว่า Compréhension de l'oral อันที่สองก็คือการทำความทดสอบในเรื่องของการอ่าน ซึ่งเราเรียกว่า Compréhension des écrits ซึ่งจะมีบทความมาแล้วเราก็ตอบคำถาม อันที่สามก็คือ Production écrite เป็นการทดสอบในเรื่องของการเขียนว่าเราเขียนเป็นไหม เราสามารถเรียบเรียงเรื่องราวออกมาในด้านของการเขียน อันที่สี่ก็คือ Production orale เป็นการทดสอบในเรื่องของการพูดนะคะว่าเราสามารถเล่าเรื่องราวถ่ายทอดเรื่องราวได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมของการสอบ DELF เอ หนึ่ง ก็ไม่ใช่ว่า เอ หนึ่ง นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง ก็เป็นการทดสอบทั้ง สี่ ทักษะนี้นะคะ พี่ตี๋จะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับการสอบในแต่ละทักษะนะคะ คือในคลิปนี้พี่ตี๋จะเน้นไปในเรื่องของการสอบพูดนะคะ แต่ว่าในการสอบ DELF นะคะ จะมีรูปแบบของการสอบก็คือเรามาดูอันแรกก่อนนะคะว่า ในการสอบเรื่องของการฟังเนี่ย la เอ่อ Compréhension de l'oral การทดสอบเรื่องของการฟังเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ คะแนนเต็มคือ ยี่สิบห้า คะแนน ถ้าเราจะสอบให้ผ่านต้องให้ได้ ห้า คะแนนส่วน ยี่สิบห้า นะคะ รูปแบบก็คือฟังบทสนทนาสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นในร้านในร้านค้าที่ทำงานโรงเรียนเป็นต้น พอเราฟังแล้วเราก็จะตอบคำถาม โดยการกากบาท พี่ตี๋ไม่แน่ใจว่าสมัยเนี่ยมีแค่กากบาทอย่างเดียวหรือเปล่า แต่ตอนที่พี่ตี๋สอบเนี่ยมีทั้งกากบาทแล้วก็มีให้เขียนด้วยนะคะ แต่ก็เขียนง่ายๆไม่ซับซ้อน เวลาเราทำการทดสอบในเรื่องของการฟังเนี่ยเราจะได้ฟังสองครั้งนะคะฟังสองครั้งแล้วก็ตอบคำถามค่ะ หมวดที่สองนะคะเป็นการทดสอบในเรื่องของการอ่านหรือ Compréhension des écrits ก็จะมีบทความมานะคะมีบทความมาเราก็อ่านอ่านแล้วก็ตอบคำถามในหมวดนี้จะใช้เวลาประมาณยี่สิบเอ่อใช้เวลาประมาณ 30 นาทีคะแนนเต็มก็คือ ยี่สิบห้า คะแนนเราจะต้องทำให้ ได้ไม่ต่ำกว่า ห้า คะแนนเราถึงจะผ่าน รูปแบบของข้อสอบก็คืออ่านข้อความสั้นๆเช่นโฆษณาป้ายประกาศจดหมายหรือโน้ตสั้นๆนะคะเป็นต้น อ่านแล้วก็ตอบคำถามค่ะ ในหมวดที่สามก็คือการทดสอบในเรื่องของการเขียน la production écrite เขียนอะไรบ้างนะคะ ในหมวดนี้เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีนะคะคะแนนเต็มก็คือ ยี่สิบห้า คะแนนแน่นอนต้องทำให้ ได้ อย่างน้อย ห้า คะแนนนะคะ รูปแบบก็คือเขียนข้อความง่ายๆเช่น กรอกแบบฟอร์มส่วนมากจะเป็นกรอกแบบฟอร์มส่วนตัวของเราอะชื่อนามสกุลอายุวันเกิดที่อยู่ อีเมลอะไรนะคะที่อยู่เป็นยังไง อันนี้คือการกรอกแบบฟอร์มแล้วก็เขียนจดหมายส่วนตัวสั้นๆเช่นบอกแผนในวันหยุดหรือเขียนจดหมายเชิญเพื่อนมางานเลี้ยงที่บ้านเป็นต้นนะคะ เรามาดูอันที่สี่นะพี่ตีอยากจะเจาะลึกอันที่สี่ก็ก็คือ การทดสอบในเรื่องของการพูดเพราะว่าเท่าที่พี่ตีสังเกตเห็นนะคะเมื่อเวลาเราเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสอะเราจะเขียนได้เราจะอ่านได้แต่พอเวลาจะให้พูดอะเราจะพูดไม่ได้เพราะว่า พวกเราที่เป็นคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยได้มีโอกาส ฝึกพูดเพราะว่าสมมติว่าเราเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองเนี่ย เราจะพูดกับใครดีจะพูดกับแฟนเราเหรอ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากหาโอกาสได้ยากในการฝึกพูดนะคะ ในเรื่องการพูดเนี่ย la production orale ฝึกพูด เราต้องทำความเราต้องทำความเข้าใจนะคะว่าเราเรียนภาษาฝรั่งเศสมาเพื่อที่จะพูดเพราะฉะนั้นเราต้องหาโอกาสในการฝึกพูดนะคะ การทดสอบด้านนี้ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที มีเวลาในการเตรียมตัว สิบ นาทีนะคะ คะแนนเต็มคือ ยี่สิบห้า คะแนน และเราต้องทำให้ได้ ห้า คะแนนขึ้นไป คราวนี้ พี่ตีจะเจาะลึกนะคะเจาะลึกว่า ในการสอบพูดเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งการสอบพูดนี้นะคะก็จะมีอยู่สามส่วน อันแรกคือพูดแนะนำตัวเอง พูดแนะนำตัวเองอย่างเช่น ชื่อนามสกุล เป็นคนประเทศอะไรมีเชื้อ <laughs> มีเชื้อชาติ มีสัญชาติ มีเชื้อชาติอะไร มีอาชีพอะไรเป็นต้นนะคะ หรือบางทีครูผู้คุมสอบหรือคุณครูที่เขาทำการทดสอบเราเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนถามเราก็ได้นะคะ เราก็เรียกว่า l'entretien l'entretien dirigé ก็คือเขาจะถามเราหรือเราอาจจะพูดเองนะคะ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราขาดข้อมูลบางอย่าง ผู้คุมสอบอาจจะถามเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น Comment vous vous appelez? Comment vous vous appelez? ก็คือคุณชื่ออะไรนะคะอ่ะไหนใครที่กำลังจะไปสอบหรือใครที่กำลังเรียนในระดับ เอ หนึ่ง ถ้าได้ยินประโยคนี้ลองพูดตามพี่ตีนะคะ Comment vous vous appelez? คุณชื่ออะไรนะคะะถ้าอย่างพี่ตีก็บอกว่า Je m'appelle เสนีตันเสนีค่ะคำถามต่อมายกตัวอย่างอันนี้พี่ตีจะพูดตัวอย่างประโยคคำถามที่ครูผู้คุมสอบถามนะคะ Quelle est votre nationalité? Quelle est votre nationalité? คุณมีสัญชาติอะไร คุณมีเชื้อชาติอะไรถ้าเป็นพี่ตีตอบก็จะก็จะตอบว่า Je suis thaïlandais แต่ถ้าเป็นผู้หญิงตอบก็จะบอกว่า Je suis thaïlandaise ตัวอย่างคำถามอีกอันหนึ่งนะคะ Quelle est votre profession? Quelle est votre profession? ก็คือคุณมีอาชีพอะไรถ้าอย่างพี่ตีเนี่ยพี่ตีไม่มีอาชีพพี่ตีก็จะบอกว่า Je suis sans profession ก็คือฉันไม่มีอาชีพหรือเราจะบอกง่ายๆก็ได้ว่า Je suis étudiant Je suis étudiant ฉันเป็นนักเรียนนะคะ Êtes-vous marié? Êtes-vous marié? คุณแต่งงานหรือเปล่านะคะพี่ติ๊กบอกว่า Je suis marié นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการเขียนนะถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเติมเออลงไปนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคำถามที่ครูผู้คุมสอบอาจจะถามเรา อาจจะถามว่า Quels sont vos loisirs? Quels sont vos loisirs? ก็คือว่างานอดิเรกของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าอย่างพี่ตีพี่ตีก็จะบอกว่าเอ่อ je je fais du ukulélé ก็คือฉันเล่นอูคูเลเล่หรืออาจจะบอกว่าเอ่อ Je fais du sport ก็ได้นะคะ ก็คืองานอดิเรกเนี่ยคุณทำอะไรหรือเอ่อ j'aime j'aime la lecture ก็คือฉันฉันชอบอ่าน ค่ะ งานอดิเรกของงานอดิเรกของคุณคืออะไรคุณก็บอกไปนะคะ คราวนี้มี มีคำแนะนำนะคะคำแนะนำที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราสอบเนี่ย สรรพนามที่เราจะใช้พูดคุยกัน เราจะต้องใช้สรรพนาม vous นะคะ vous เพราะว่าเราจะใช้ tu ไม่ได้ การใช้ tu คือ เราใช้ tu กับเพื่อนกับ คนที่เรารู้จักกับคนที่เราสนิท เพราะฉะนั้นเวลาเราไปสอบแล้วเรา อยู่ในการทดสอบ la la production orale เราจะต้องใช้สรรพนาม vous กับผู้คุมสอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราตอบอะสมมติว่าเราไม่เข้าใจอะเราไม่เข้าใจคำถาม ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจให้บอกไปนะคะว่าเออ Je n'ai pas compris votre question. Je n'ai pas compris votre question ก็คือว่าฉันไม่เข้าใจคำถามของคุณอะนะคะ หรือเราอาจจะบอกคุณครูผู้คุมสอบว่า Pouvez-vous répéter s'il vous plaît? Pouvez-vous répéter s'il vous plaît? ก็คือว่าคุณพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหม คุณพูดซ้ำได้ไหมคะนะคะ ได้โปรดนะคะ s'il vous plaît คือเวลาเราพูดกับผู้คุมคุณครูผู้คุมสอบเราจะต้องใช้คำหรือประโยคที่สุภาพนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือสมมุติว่าเราไม่ไม่เข้าใจอ่ะหรือไม่รู้จักคำศัพท์นี้นะคะ เราก็อาจจะบอกคุณครูนะคะ อย่างสมมติว่าคุณครูเขาพูดว่าเออเออพูดคำคำศัพท์บางคำที่เราไม่เข้าใจ เราจะบอกว่า je ne comprends le mot อ่ะอย่างสมมติว่าฉันไม่เข้าใจคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่า aller อะไรเงี้ยอันยกตัวอย่าง แล้วก็บอกครูผู้คุมสอบว่า je ne comprends le mot เอ่อ aller qu'est-ce que c'est aller อะไรเงี้ย เหมือนกับว่า ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็บอกครูว่าไม่เข้าใจนะคะ คราวนี้ ในการเอ่อ ในการ ไปสอบอะ ก่อนที่เราจะไปสอบอย่าลืมนะคะ ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆทำแบบฝึกหัดทำแนวข้อสอบให้เยอะๆนะคะ ต่อมาก็คือว่า เวลาเราตอบคำถามอะ เราควรใช้รูปประโยคที่สมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณครูเขาถามว่า Quelle est votre nationalité? คุณมี เชื้อชาติสัญชาติอะไรนะคะ เราจะบอกว่า thaïlandais คือมันก็ถูกนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ เราควรจะตอบว่า je suis thaïlandais หรือ je suis thaïlandaise คือมีประธานมีคำกริยาแล้วก็มีคำขยายนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าเขาถามคุณครูถามมาว่า Qu'est-ce que vous aimez faire le week-end คุณทำอะไรในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ แทนที่เราจะตอบว่า du sport ก็เล่นกีฬา ou être avec mes amis หรืออยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย เราควรจะตอบให้เป็นรูปประโยค มีประธาน มีคำกริยา แล้วก็มีส่วนขยาย ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะตอบว่า le samedi j'aime aller à la piscine ou faire du tennis. Le dimanche en général je vois ma famille ou des amis. เห็นไหมคะก็คือว่าเราตอบแบบ เราตอบใช้รูปประโยคที่สมบูรณ์ มีประธาน มีคำกริยา มีคำขยาย ก็คือ le samedi j'aime aller à la piscine ก็คือในวันเสาร์อ่ะฉันจะไปว่ายน้ำไปสระว่ายน้ำนะคะ ou faire du tennis หรือไม่ก็เล่นเทนนิสนะคะ le dimanche ในวันอาทิตย์นะคะ le dimanche en général โดยโดยส่วนมากอ่ะวันอาทิตย์อ่ะ je vois ma famille ou des amis ก็คือไปเจอกับคนในครอบครัวของฉัน หรือไม่ก็เพื่อนๆเนี่ยค่ะนะคะ มันเหมือนกับว่าเวลาเราได้คำถามมาควรตอบแบบมันเหมือนพอเวลาเราพูดประโยคที่สมบูรณ์อ่ะมันเหมือนเราพูดพูดจาด้วยคำสุภาพอ่ะถ้าเราตอบ du sport มันเหมือนเราตอบห้วนๆอ่ะมันก็ถูกแต่ว่าถ้าเราตอบแบบสมบูรณ์ ตอบแบบรูปประโยคสมบูรณ์ เราจะได้คะแนนที่ดีกว่านะคะผ่านไปนะคะในภาคภาคที่หนึ่งในเรื่องของการสอบในเรื่องของการพูดนะคะ เรื่องที่หนึ่งผ่านไป อันที่สองนะคะมันจะเป็นเรื่องของ l'échange d'information ก็คือว่าในการสอบครั้งนี้จะเป็นการทดสอบในเรื่องของการแต่งประโยคคำถามนะคะ เหมือนกับแบบฝึกหัดนี้จะฝึกให้เราถามเป็นถามให้เป็นแต่งประโยคให้เป็นนะคะ วิธีการก็คือว่าเราจะได้รับการคัดเลือกเราจะต้องเลือกอะเลือกคำศัพท์มาหกคำซึ่งคำศัพท์นี้พอเราได้มาเราจะแต่งประโยคยังไงในแต่ละคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่ส่วนมากที่จะอยู่ในข้อสอบอย่างเช่น อันนี้ยกตัวอย่างนะคะอาจจะไม่ใช่แบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า voiture ที่แปลว่ารถนะคะ cinéma โรงภาพยนตร์ animal animaux สัตว์นะคะ musique ดนตรี vacances วันหยุด Livre หนังสือนะคะ เมื่อเราได้เลือกสมมติว่าเราคือเราไม่รู้ว่าเราจะได้คำศัพท์อะไรนะคะ แต่ว่าเราจะต้องแต่งประโยคคำถามด้วยคำศัพท์ที่เราเลือกมานะคะ ยกตัวอย่างสมมติว่าพี่ตีได้คำศัพท์คำว่า cinema ที่แปลว่าภาพยนตร์หรือโรงภาพยนตร์นะคะพี่ตีจะแต่งคำจะจะแต่งคำศัพท์นี้ยังไงดีอะนะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่าง สมมติว่าพี่ตีแต่งประโยคคำว่า Aimez-vous le cinéma คุณชอบ คุณชอบ คุณชอบภาพยนตร์ คุณชอบดูภาพยนตร์ไหมนะคะ Quand est-ce vous allez au cinéma la dernière fois ก็คือคุณไปที่โรงภาพยนตร์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่ Quel est votre film préféré? Quel genre นะคะ Quel genre de film aimez-vous le plus? เหมือนกับว่าแนวไหนอะหนังแนวไหนที่คุณชอบ คุณชอบเป็นพิเศษอะนะคะ คือพอเราได้คำศัพท์มา เราจะเอาคำศัพท์เนี่ยตั้งเป็นคำถามถามผู้คุมสอบนะคะ ดูตัวอย่างอีกนะคะ Y a-t-il un cinéma dans votre quartier? คือในในเขตหรือในชุมชนที่คุณอยู่เนี่ยมีมีโรงภาพยนตร์ไหมนะคะ Quel acteur หรือ quelle actrice aimez-vous? Quel réalisateur หรือ quelle réalisatrice aimez-vous? คำว่า ré réalisatrice réalisateur แปลว่าผู้กำกับ คุณชอบผู้กำกับคนไหนนะคะ Regardez-vous souvent des films à la maison? ก็คือว่าคุณดูคุณดูภาพยนตร์ที่บ้านของคุณอะบ่อยไหมนะคะ สรุปก็คือในส่วนที่สองนี้นะคะ เราจะเลือกเราจะเลือกคำศัพท์มา แล้วก็เอาคำศัพท์ที่เราได้ถามผู้คุมสอบ ก็คือว่าเราจะเป็นการทดสอบความสามารถในเรื่องของการฝึกถามฝึกตั้งคำถามนะคะ ในส่วนที่สามนะคะ เราเรียกว่า dialogue simulé มันเหมือนกับเป็นการจำลองเหตุการณ์ว่าเราจะพูดคุยหรือใช้บทสนทนาอย่างไรในสถานที่ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเรา เราอยู่ที่ร้านอาหาร เราจะพูดคุยกับพนักงานเสิร์ฟอย่างไร หรือเราไป เราไปซื้อของเราจะพูดกับคนขายยังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบในส่วนที่สามนะคะ ถามตอบแล้วก็รู้จัก ตัวเลขด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการ จ่ายเงินนะคะ คืออันนี้ก็เหมือนกันก็จะมี เราไม่รู้ว่าเราจะได้หัวข้ออะไรนะคะ อ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่า พี่ติไปที่ โรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วก็อยากจะถามว่า จำนวนเตียงในห้องมันเป็นเตียงเดี่ยวเตียงคู่นะคะคำถามก็คือ Il y a combien de lits dans la chambre Il y a Il y a combien de lits dans la chambre หรือเราจะถามเกี่ยวกับทีวีนะคะ Est-ce qu'il y a une télévision dans la chambre มีทีวีในห้องในห้องนอนไหมอะนะคะ หรือ มีมีลิฟต์ไหมนะคะ หรือว่าลิฟต์อยู่ที่ไหนนะคะ Où est l'ascenseur ถ้าอยากจะใช้ Wi-Fi นะคะ Y a-t-il le Wi-Fi dans les chambres ถ้าเผื่อเอารถมานะคะ เรามีรถเราขับรถมา Est-ce que le parking de l'hôtel est payant ต้องเราเอารถมาเนี่ยต้องจ่ายเงินไหมนะคะ หรือว่าจอดฟรีนะคะ Est-ce que le parking de l'hôtel est payant เป็นการทดสอบนะคะ DELF A หนึ่ง ซึ่ง พี่ติก็จะเน้นในเรื่องของ la production orale นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ติมานะคะ ความจริงเนี่ยมันมีตัวอย่างของ การพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับการจองโรงแรม แต่ว่า เอาไว้ คลิปหน้าครั้งต่อไปนะคะ อยากรู้อะไรนะคะ หรืออยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ตีมาที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ คือถ้าทำได้ก็ทำ ตอบได้ก็ตอบนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็จะพยายามทำให้ได้ แล้วก็ถ้า ตอบไม่ได้ก็จะพยายามหาคำหาคำตอบมาให้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. Bye bye <laughs> ค่ะ